ก็ได้ฮะทรัพย์สิน
งั้นการที่รัฐจะควบคุมให้ทุกอย่างเป็นไปตามนโยบายและไม่เกิดการเอาเปรียบกันการแจ้งฐานะนี่เป็นเรื่อง
ไอ้นี่เรื่องคอร์รัปชันเลย
ครับ
นี่ละเรื่องคอร์รัปชันเลย
ครับ การใช้อำนาจรัฐใช้อำนาจโดยไม่ชอบใช้การหาประโยชน์จากการมีอำนาจครับ
ฮะ ท่านเห็นเรื่องขำนะ
ครับ
ปลัดกระทรวงหนึ่ง
ครับ
โจรเข้าบ้าน
ครับ
นะ ปลัดกระทรวงบอกหายไป 5 ล้าน
5 ล้าน
ไอ้โจรบอกเอาไป18ล้าน
มันบอกยังมีอีกหลายถุงนะขนไม่ไหว
แจ้งกว่าแจ้งน้อยกว่า
ครับคือโจรมันว่าไงนะฮะ
ทรัพย์สินที่หายจริงครับ
บอกยังมีอีกหลายถุงขนไม่ไหวเพราะว่า1 ล้าน 1 กิโลครับ
ครับ
ไอ้ถุงนั่นที40 กิโล 40 ล้าน
ถุงทะเลถุงทะเล
ขนไม่ไหว
ครับ
มันหนัก
นั่นก็เป็นเรื่องแปลกของสังคมที่บอกว่าแจ้งเงินหายน้อยกว่าเงินที่คนขโมยไปบอก
ไอ้นั่นรับสารภาพว่าเอาไป18 ล้าน
ครับแต่คนแจ้งว่าหาย5 ล้าน
5 ล้าน
เพราะฉะนั้นกลับมาอีกทีเลยครับพูดเรื่องคอร์รัปชันนิดหนึ่งที่รัฐบาลพยายามทำอยู่นะ
ครับ ครับ ครับ
ง่ายนิดเดียว ให้แจ้งที่มาด้วย
ครับ แจ้งที่มาทรัพย์สินเพราะวันนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนคงทราบผลโพลจากกรุงเทพโพลนะครับที่มีการสำรวจประชาชนส่วนใหญ่ 61% ต้องการให้มีการปฏิรูปให้เสร็จก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง และเวลาเดียวกันก็ยังมีความต้องการการเลือกตั้งที่เป็น Open List ก็คือมีการเลือกเจาะจงได้ในบัญชีรายชื่อมากกว่าแบบเดิม และข้อสำคัญก็คือการที่รัฐได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการปราบปรามคอร์รัปชัน ถือเป็นผลงานที่เด่นชัดที่สุดในรอบ1 ปีอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่ง แล้วก็เป็นเครื่องมือของรัฐด้วยใช่ไหมครับที่จะทำให้นโยบายต่างๆเกิดประโยชน์กับสังคมโดยรวม ข้าราชการ
ก็ต้องชมเชยรัฐบาลนะฮะเรื่องการปราบคอร์รัปชันเนี่ยก็ผมก็พอใจฮะทำได้ผลพอสมควรฮะ
ครับ ครับ
แต่จะให้ทีเดียวดีหมดคงเป็นไปไม่ได้เพราะโอ้โหมันหมักหมมมานาน แล้ว นายกคนเดียว
ครับ
เหนื่อยเหนื่อย
เพราะสิ่งที่เป็นหลักการสำคัญกับวิธีการที่จะควบคุมไม่ให้เกิดกรณี บานปลายไปกรณีที่รัฐจะมีนโยบายใดแล้วก็มีคนไปซื้อที่ซื้อทาง คนจะมีที่ดินต้องมีการควบคุมไหมครับว่าคนนึงจะต้องมีที่ดินไม่เกินเท่าไหร่
ไม่จำเป็นคืออย่างนี้ผมเรียนอย่างนี้ฮะ
ครับ
พอทุกอย่างใสแล้วเนี่ยนะ
ครับ
มันจบ คุณมีตังค์100 ล้านเนี่ยคุณได้มาจากไหนมันจบแล้วก็คุณเสียภาษีแล้วคุณก็มีสิทธิ
ถูกต้อง ครับ
จะไปซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อเรื่องของคุณเนี่ย
ครับ
เงินถูกต้องแต่ไม่ใช่เงินฟอกมานะ
ครับ
ไอ้เวลานี้เงินฟอกมาไม่รู้
ครับ
ไม่รู้เงินใครเป็นเงินใคร
เงินใครเป็นเงินใครไม่รู้
ครับครับ
แล้วทำตรงนี้ยากไหม ง่ายนิดเดียว ไอ้ที่ปราบกันเนี่ยได้ชื่อว่าไปปราบเขาโกงแต่ไอ้นี่ป้องกันโกง
ครับ
ไม่เหมือนกันนะไอ้นี่ป้องกันโกงเลย
ครับ
พอคุณแจ้งมาถูกต้องปั๊บ100
คนจะกลัวอีกเยอะนะ
ล้านคุณมีแค่นี้นะ
เออ
นะไม่ใช่ ไม่ได้เป็นอะไรเลยเป็นสสงานก็ยังไม่ทันทำเลย
ครับ
อยู่ไปพักหนึ่งงานก็ไม่มีทำนะไม่เคยทำประวัติทำงานเพราะถ้าประวัติ
ครับ
ปลูกบ้านมา 20 ล้านอย่างเงี้ยนะ
ทำงานต้องมี อยู่20 ล้าน
ครับ
คำถามว่าสสคุณเงินเดือนเท่านี้เนี่ยโดยไม่ใช้เลยเก็บไปทั้งหมด4 ปีได้เท่าไหร่
ครับ
เห็นไหมแล้วถ้าเก็บไปเท่านั้นได้จริงก็ต้องโดนภาษีตามทาง
ครับเพราะทรัพย์สินที่เกิดขึ้นการเสียภาษีจะสอดคล้องไปด้วยกันเลย
มันต้องไปด้วยกันนี่เขาเรียกว่าป้องกัน
ชัดเจนฮะเรื่องเสียภาษี
แล้วไม่ต้องมานั่งปราบ
<laughs> ถ้าป้องกันได้การปราบก็จะลดลง
นะฮะ คือเราทำไม่ให้มีขโมยแทนที่จะไปปราบขโมย
ครับ ครับซึ่งเหนื่อยกว่าด้วย
เหนื่อยกว่านะฮะ
แต่นี้สำหรับที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์มีการซื้อขายเสียไปถูกต้องอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ตรวจสอบได้
เหนื่อยกว่า
ครับ
ตรวจสอบได้
แต่ถ้าเป็นที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์อย่างที่ท่านบอกแล้วก็ไปแอบซื้อขายกันจำนวนมากๆซึ่งที่ดินก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วแต่ซื้อขายกันจริงเนี่ยตรงนี้ทำยังไงครับ
คนที่ตรวจสอบยากฮะเพราะว่าที่ดินที่เป็นใบภปท5นะฮะ
ครับ
หรือเป็นที่ดินเปล่ามือเปล่าเลยนะฮะก็มันซื้อมันไม่มีราคาแล้วใบประเมินราคาก็ไม่มีด้วย
แต่ซื้อขายกันเป็นร้อยร้อยร้อยล้าน
ก็ไม่ถึงนะที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์มันไม่แพงถึงขนาดนั้นหรอก
ครับ
มันก็จะสัก 7-8 หมื่นบาทหรือแสนบาทแต่ซื้อทิ้งเป็นพันๆไร่เนี่ยมันก็ใช้เงินเยอะ
ครับ
ที่มาของเงินมาซื้อเนี่ยมันก็ตรวจสอบลำบากเพราะว่ามันมีการแจ้งต่ำ ซื้อสูงแต่แจ้งต่ำ
แต่ถ้าเกิดข้าราชการถูกแจ้งฐานะตรงนี้ซะแล้ว แล้วก็รู้ว่าถ้าเกิดมีเงินเข้ามาจากการไปแอบขายที่ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์โดยเจ้าที่รัฐก็จะต้องโดนในเรื่องการแจ้งฐานะตรงนี้
ก็ น่าจะตรวจสอบได้นะครับเพื่อคุณไปซื้อที่ดินต้องหลายร้อยไร่หรือหลายพันไร่เนี่ยคุณเอาเงินที่ไหนไปซื้อไม่ว่าราคาประเมินมันจะสัก
ครับ
3-4 หมื่นบาทเนี่ยมันก็เกือบ100 ล้านนะฮะถ้าซื้อเนี่ยเงินมันเยอะ
ครับ แล้วก็มีวิธีการแนะนำจากเจ้าหน้าที่ว่าถ้าจะเอาเขาลูกนี้จะต้องมีการซื้อที่ดินแนวราบรอบเขาก็จะได้เขาไปหนึ่งลูก
ก็ส่วนมากก็ทำกันอย่างนั้นนะ
ตรง
มันก็ต้องรู้จักด้วยนะฮะว่าที่ดินที่บนเขามันมีรัศมีองศากี่องศา
ลาดเอียงเกิน 30หรือไม่เกิน30
ฮะ ไม่ได้ฮะต้องซื้อต่ำกว่านั้น
ครับตรงนี้อยู่ที่เจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับที่
แต่ส่วน อยู่ที่เจ้าหน้าที่ที่ไปทำการสอบเขตรังวัดฮะ
ครับ เพราะคนที่จะทำในเรื่องเหล่านี้ได้เนี่ยถ้าเป็นเอกชนธรรมดานี้ไม่มีสิทธิ์เลยที่จะทำ
ไม่ได้ฮะต้องได้รับความร่วมมือจากเจ้าที่หน่วยที่ดินนะครับ
ฉะนั้นการแจ้งฐานะตรงนี้เนี่ยเฉพาะนักการเมืองไหมครับหรือตัวข้าราชการ
เขามีกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ
ว่าระดับไหนถึงต้องแจ้ง
ครับ
ข้าราชการนะ
ครับ
ระดับไหนถึงต้องแจ้ง
สสต้องแจ้งทุกคน
นักการเมืองก็ระดับไหนก็ว่าไป
สส
ที่มีข่าวอยู่ที่โคราชคือระดับช่างรังวัดนะฮะ
นะเขามีอยู่แล้ว
หัวหน้าช่างรังวัดเนี่ยครับ จะต้องมีการแจ้งด้วยไหมครับกับกรณีที่มีการไปสำรวจ
ไม่ต้องฮะระดับไม่สูงฮะ
เขาเอาระดับสูง
ก็ขนาด
ครับ
รองอธิบดีขึ้นไปนะ
รองอธิบดีขึ้นไป
หัวหน้าแผนกยังไม่ต้องเลยเพราะว่ารายได้มันไม่เยอะ
เพราะมีคนเสนอความเห็นว่าจริงๆแล้วเวลานี้กลับกลายเป็นระดับปฏิบัติการซึ่งรู้พื้นที่แล้วก็ไปดำเนินการเรื่องนี้รับเงินรับทองกัน
ถ้าแจ้งอย่างนั้นเจ้าที่ทำงานตายเลยนะครับทั้งประเทศคนเท่าไหร่
ครับ
ต้องกี่แสนคน
ถ้าทำอย่างนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นมา
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยวิ่งกันแล้วก็จะเป็นอธิบดีรองอธิบดีปลัดกระทรวง
ครับ
เป็นรัฐมนตรี พอทำตรงนี้ปั๊บ จะขออยู่ไอ้ที่ไม่ต้องแจ้ง
เนี่ยครับเนี่ยอันนี้คือจุดที่
แย่งกันอยู่ข้างล่าง
ครับ
ไม่ขึ้นข้างบน
ครับอันนี้ครับที่เป็นที่
พอขึ้นบนปั๊บต้องแจ้งพอแจ้งปั๊บตายไปที่ไหนวะเนี่ย
ต้องถาม ครับ ครับ
เอ้ยอยู่ๆมันมีขึ้นมาต้อง 400-500 ล้านเงี้ยนะ
มันจะแจ้งยังไง
ตรงนี้ก็เลยตั้ง
ตัวเองก็ไม่ได้ทำธุรกิจอะไร
นะ
คำถามว่าถ้าใช้หลักเกณฑ์เดียวกันแบบที่ท่านบอกใช้กรณีสรรพากรในการที่จะเป็นการแจ้งฐานะโดยแจ้งฐานะผ่านกระบวนการปกติ โดยสรรพากรก็บันทึกการเสียภาษีไว้เนี่ยถ้าทำอย่างนี้ในทุกระดับเลยของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะเป็นการป้องกันได้ดีขึ้นไหมครับ
ปกติเนี่ยนะเขาต้องเสียอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ไม่ว่าระดับไหนก็ตามที่เกินรายได้ที่เกินกำหนด
เงินเดือนที่มีการหักหน้าที่จ่าย ครับ
ต้องเขาจะเช็คได้งานเมื่อไหร่ก็ได้อยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ไม่ต้องมาเปิดเผย
ครับ
ไม่ต้องไปแจ้งปปช.
อืม
นะฮะที่ผมเรียนเนี่ยหมายว่าตำแหน่งรองอธิบดีอธิบดีรองปลัดกระทรวงปลัดกระทรวงนักการเมืองอะไรก็แล้วแต่นั่นต้องแจ้ง
ครับ
แจ้งเขาก็ตรวจได้ แต่ถ้าจ้างรังวัดไม่ต้องแจ้งเขาก็ไม่ต้องตรวจ
ครับ
เล็กอย่างพวกนั้นมันจุดเล็กๆข้างบนพอสะอาดข้างบนมันปราบง่าย
ครับ อืม
แต่ถ้าข้างบนยังมัวมัวอยู่เนี่ยมันปราบลำบาก
ครับ งั้นถือว่าคนที่อยู่ในระดับบนก็จะมีทั้งอำนาจสั่งการแล้วก็ลงนามด้วยตัวเองในการที่จะอนุญาตครับ
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวนี้คุณไปฝากเงินธนาคารนะ2 ล้านขึ้นไป
ครับ
เขามีรายงานธนาคารชาติ
ตรงนี้ไหมครับที่ทำให้มี
เขาตรวจสอบว่าเฮ้ยคุณเอาเงินมาจากไหนมาซื้ออะไรมาหรือไปขายอะไรมาเขาตรวจสอบ
ครับ
ฉะนั้น
เลยกลายเป็น
การเอาเงินเข้าธนาคารก็ต้องระวังนะครับ
บางส่วนก็เลยมีการสร้างธนาคารไว้ที่บ้านแล้วก็สร้างเป็นซองรวมเก็บเงินสดใช่ไหมครับ
เก็บเงินสด ครับ
แล้วกรณีที่มีการปล้นกันมีท่านว่าก็เป็นการเก็บเงินสดไว้ในห้องเก็บของ
ไม่กล้าฝากธนาคาร
ครับ งั้นกรณีลักษณะที่เป็นอยู่ในปัจจุบันถ้าเกิดว่ามีการแจ้งฐานะโดยชัดเจนเนี่ยการที่จะดำเนินการใดๆของรัฐก็จะสะอาดขึ้นโปร่งใสขึ้น งั้น
นี่เราเสริมรัฐบาลนะ
ครับ
รัฐบาลกำลังจะปราบคอร์รัปชันเนี่ยเราส่วนนี้ ตามที่พวกเราเสนอนะ
ครับ
ว่าตรวจสอบที่มาของเงินก่อน
ครับ
ว่ามันมากันยังไงเนี่ยเป็นการปราม
การแจ้งข้อมูลให้กับประชาชนทราบว่าพื้นที่ของแต่ละท่านมีทรัพยากรอะไรบ้างมีความจำเป็นแค่ไหนยังไง
จำเป็นเดี๋ยวนี้มันใส่ใน Google
ครับ
ถ้าผมอยู่อเมริกาผมนั่งรู้เลยว่าผมตรงนี้ผมมีโปรแตมีนั่นอยู่หรือเปล่า
ครับ
shale gas อยู่หรือเปล่า
อืม
มันบอกเป็นสีเลยใช่ไหมบอกเป็นสี
ก็ดูเลยออกมาเลย เรารู้เลยเรามีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นไอ้นี่ต้องให้ข้อมูลมาเพื่ออะไรเพื่อให้ชาวไร่ชาวนาไม่เสียเปรียบ
ครับ ครับ
ผมมาดูผมบอกโอ้ยผมมีอยู่10,000 ตันนะ ผมก็ไปหาคนขุด นะฮะ
ครับ
เฮ้ยคุณมีเครื่องมือมาขุดไหมแบ่งกันยังไงคุณเอาไป20ผม
ครับ
มีตั้ง10,000 ตันเนี่ย ผมได้ 8,000 คุณได้ 2,000 เอาไหม
ครับ
มันช่วยให้เห็นอันนี้แต่ถ้าผมจะเซ่อไปบอกเอาคุณเอาไป 5,000 ผม 5,000 ก็ช่วยไม่ได้
แบ่งครึ่ง
แต่ว่าทั้งหมดเงินมันขึ้นมาข้างบนหมด
ครับ
รัฐได้จากร้อย รัฐไม่เสียอะไรอยู่รัฐได้จากร้อยอยู่แล้วไม่ว่าใครจะได้เท่าไหร่เพียงแต่ว่าไอ้บุคคลเนี่ยมันจะมีเพราะคนมันฉลาดไม่เท่ากันแต่มันไม่ใช่เรื่องเสียหาย
ครับ อืม
เดิมคุณไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
อยู่ๆคุณจะมี20 30 40มันดีทั้งนั้น
ครับ
นะ
ระหว่างการให้ข้อมูลก่อน แล้วก็แก้กฎหมาย กับให้ข้อมูลไปพร้อมกับการแก้กฎหมายเนี่ยจะยังไงครับเพราะเวลานี้หลายคนที่ทราบก็คือ ประชาชนที่ไม่รู้ทันเนี่ยก็มักจะถูกซื้อที่ดินราคาถูกๆก่อนที่จะทราบข้อมูล
กฎหมายเนี่ยมันใช้เวลาอาทิตย์เดียว
ครับ
แจ้งนี่ก็ใช้เวลาอาทิตย์เดียว
ครับทำไปพร้อมกันได้เลย
ทำไปพร้อมกันเลย
อืมณวันที่เริ่ม
มันใส่ใน Google เนี่ย
ครับ
เหมือนใน LINE ใส่ไปปั๊บเดียวคนเห็นหมด
ครับ
ใน Facebook ในอะไรต่ออะไรเนี่ยทีเดียวครบหมด
งั้นถ้ารัฐ งั้นถ้ารัฐจะทำในเรื่องการแก้กฎหมายตรงนี้ก็หมายถึงจะต้องให้ข้อมูลประชาชนไป
ฮะ
อย่างน้อยก็ไปพร้อมๆกัน
ฮะ
ทั้งลดแนวต้านด้วยแล้วก็ไม่เปิดโอกาสให้คนหาประโยชน์ไปล่าซื้อที่ดิน ครับ งั้นถ้า
แล้วสิ่งที่ตามมาเมื่อคนรวยแล้วทำยังไง
ครับ ครับ
ก็คือเรื่องคอร์รัปชัน
ครับ <chuckles>
ไอ้ที่ว่านี่แหละ
อืม
แจ้งซะ
ครับ แจ้งฐานะ
แจ้งฐานะ
อืม
พอแจ้งฐานะปั๊บมันก็จบ
ครับ
เวลานี้ไม่เห็นเลยนักการเมืองเยอะแยะไปหมดขี้เกียจเอ่ย ยังไม่ทำงานอะไรเลยจบมาเป็นสส2 ปีมีปลูกบ้านทีตั้งเยอะแยะหมด
ครับเป็นร้อยๆล้านนะครับอืม
แล้วตอบเขาว่ายังไงอย่างนั้น แต่ถ้าแจ้งปปช.ปปช.ทำอย่างที่ผมว่า
ครับ
ไม่ยากแจ้งมาเสร็จเดินไปสรรพากร
เจอเลย <chuckles>
เจอเลยว่านายกแจ้งมาเท่านี้
ที่มาทรัพย์สิน ครับ เพราะตรงนี้ถ้ามองในแง่ของ รายได้ที่ประชาชนจะเพิ่มขึ้นก็ถือว่าถ้าทำกฎหมายนี้รายได้ประเทศเพิ่มขึ้นโดย
ครับ
ที่ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากในเชิงภาพรวมได้เลย
ครับ
และรัฐบาลหยิบเรื่องนี้ไปทำโดยการแก้กฎหมายและให้ข่าวสารกับประชาชนก็จะทำให้ประเทศมีความมั่นคงขึ้น
นี่มันเป็นส่วนหนึ่งของแก้ปัญหาความยากจนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ตัวแก้ปัญหาความยากจนยังมีอีกเยอะมีอีกหลายตัวซึ่งวันหน้าคุณมงคลก็จะมาคุยให้ฟัง
ครับ ครับ ครับ
<laughs> มีเก่งแก้เก่ง
วิกฤตในการแก้ไขปัญหาความยากจน ครับงั้นถ้ามองถึงตรงนี้สิ่งที่รัฐบาลพยายามทำแล้วก็ประชาชน ในคราวนี้ก็มีความแปลกอยู่ 2-3 เรื่องนะครับรัฐบาลรัฐประหาร เดิมจะมีปัญหากับประชาชนมากในวันนี้กลับเป็นที่ยอมรับระดับหนึ่ง กรณีที่2คือการ แสดงถึงความเชื่อมั่น ระหว่างประเทศก็กลายเป็นว่าได้รับความเชื่อมั่นมากขึ้นเมื่อได้โอกาสมาถึง2เรื่องนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ท่าน อดีตสวสสท่านอยากจะบอกรัฐบาลคืออะไรครับ
ก็บอกอย่างที่กล่าวเมื่อกี้นี้นะครับว่าถ้ารัฐบาลแก้ปัญหาเรื่องกฎหมายฉบับนี้ได้นะฮะ
ครับ
จะเป็นส่วนหนึ่งแก้ปัญหาความยากจน
ครับ
นะก็เนี่ยมันภาพใหญ่จริงๆนะฮะ
และน่าจะทำทันที
นะคุณจะทำเร็วๆนี้ฮะใน
ครับ
ก่อนที่จะสิ้นสุด
ครับ
ก็คงจะไม่กี่เดือนนี่แหละครับนะไม่กี่วันก็หมดแล้ว
แล้วถ้าเกิดในกลุ่มของผู้ที่เกี่ยวข้องยังคิดไม่ได้ล่ะครับยังคิดไม่ออกยังรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ อาจจะเป็นไปไม่ได้ในรัฐบาลชุดนี้
ที่ผมห่วงพูดอย่างนี้
ครับ
รัฐท่านไม่ได้ดูตรงนี้ เรามีตัวตนนะ
ครับ คุยได้
คุยได้
สามารถที่จะคุยในราย
ถ้าท่านนายกสนใจเมื่อไหร่ก็โทรศัพท์เท่านั้นเอง
ครับ ซึ่งทุกอย่างครับ
ถูกไหม
ก็จะเกิดประโยชน์
แล้วท่านก็นั่งเรียกผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดมานั่ง ฟังดูว่าเป็นไปได้ไหม นะเป็นไปได้ก็ทำ
ครับ
เป็นไปไม่ได้แย้งข้อไหนก็แย้งมาไม่ใช่เราไปปิดประตูอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ แล้วก็สำคัญก็คือเศรษฐกิจในการแก้คราวนี้เป็นการแก้เศรษฐกิจโดยพายเรือทวนน้ำการจะทำอะไรไปโดยแบบสมัยก่อน
ใช่ถูกต้อง พายไม่เป็นนี่เรือล่ม
ครับ ขอบ
จอมพลสฤษดิ์เนี่ยง่าย
ครับ
นั่งถือหางท้ายเฮ้ยอย่าตีกันนะไปละ นะฮะแต่เที่ยวนี้ไม่ใช่อย่าตีกันนะแต่ว่ามันทวนน้ำแบบ
ครับ
พายไม่เป็นล้มเลย
ครับอันนี้ถือว่าเป็น
ล่มเลยเรือ
ข้อสังเกตที่สำคัญกับผู้ที่กำลังตั้งใจ ทำงานให้กับประเทศชาตินะครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจะเห็นว่าวิธีการแก้ไขเศรษฐกิจมีทั้งภาคส่วนตัวซึ่งแต่ละท่านป้องกันความเสี่ยง ของตัวเองแต่ในระดับการบริหารราชการแผ่นดิน มีแนวทางสำคัญสำคัญและมีจุดสำคัญที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของการ ให้กรรมสิทธิ์กับประชาชนในสิทธิที่เป็นพื้นที่กรรมสิทธิ์โดยเฉพาะทรัพยากร ธรรมชาติเพื่อลดความขัดแย้งและพัฒนาไปร่วมกันเกิดมูลค่าเป็นส่วนรวมของประเทศและเมื่อใดที่ประเทศชาติมีรายได้ก็หมายถึงความมั่นคงของประเทศก็จะเกิดขึ้นนะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงผมได้เลิกเหมือนนาและทีมงานช่อง 13 สยามไทยผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี